สวัสดีครับผมผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องคนฝั่งโขง งวดวันที่ วันพุธที่ยี่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกแปดได้พี่น้องได้อ พี่น้องเข้ามาเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ เลขบนออกสามสามเลขล่างออกสองหนึ่งได้พี่น้องได้นี่เห็นบ่ ก็มีสามตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวบอกหมดเลยพี่น้องนี่ วันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดเลขวิ่งเข้าบนล่างเห็นบ่ เห็นบ่มือวันศุกร์ เลขออกกัน สามแปด กับหกสองเห็นบ่พี่น้อง คนฝั่งโขงเข้าบนล่างเด้เลขวิ่ง บัดที่นี่เมื่อคืนนี่ เลขวิ่งเข่าสองเข่าตัวร่อง จับคู่เข่าตรงๆเป็นตัวร่องคือกัน เพิ่นไปเน้นหกเก้าหกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่เลขวิ่ง เลขบ่หลายคู่หกคู่หกหาง พี่น้องก็สิได้สิหมานกันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ เข้าสองหนึ่งตรงๆแต่เป็นตัวร่องเด้อพี่น้องเด้อเข้าตัวร่องก็บอกว่าเข้าตัวร่องเด้อพี่น้องเด้อ ตัวกันก็บ่เข้าดอกเก้าหนึ่ง เลขมันบ่ไปฮอดเก้า พี่น้องก็สิได้กันอยู่เนาะเลขบ่หลายคู่ เลขหกคู่บนล่างไปกลับนี่ หกคู่หกหางนี่ หรือพี่น้องว่าจังใดหรือว่าเลขว่าเลขหลายคู่อยู่บ่ อ่ะมาเบิ่งมาตามกันพี่น้อง วันพุธที่ยี่สิบหก แปด หนึ่ง สี่ ห้า หกอันนี้เลขวินนะพี่น้องได้เลขวินได้นี่ เลขวินของเพิ่นสิมีหาตัวนี่ล่ะพี่น้อง เลขสิบตัวเลขวินของเพิ่นหาตัวเครื่องตัวเครื่อง อืม วิ่งบนล่างเพิ่นสิ ส่วนมากเพิ่นสิจับแต่ตัวหน้าตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งของเพิ่นก็ได้ เพิ่นเน้นหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก แปดสี่ แปดห้า แปดหก ส่วนเลขสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ หก หนึ่งเลขหนึ่งเด้อพี่น้องว่าเลขเจ็ด ห้า แปดแปดสี่มัก เลขเบิ่นเลขแท้ สิมาเบิ่นอยู่บ่ สิเบิ่นอีกอยู่บ่เนาะ ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนตัวเน้นนี่ หนึ่งห้า คันหนึ่งหาว่ามากก็สิมาแปดสี่นี่แหละพี่น้องของเพิ่น อ่ะพี่น้องมาทวนกัน วันพุธที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกแปดลาวคนฝั่งโขง ส่วนเลขวิ่งนี่แปดหนึ่งสี่ห้าหกเพิ่นให้วิ่งแปด กับหนึ่งเพิ่นเน้นหนึ่ง ส่วนจับคู่กับหกคู่บนล่างไปกลับนี่คือ หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก แปดสี่แปดห้าแปดหกเลขสามตัว หกหนึ่งห้าแปดแปดสี่เพิ่นเน้นหนึ่งหาแล้วก็ แปดสี่แล้วพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิเทียบของเก่าให้เบิ่งพี่น้องเฮา แต่ว่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเด้อพี่น้องเด้อบนล่างไปกลับเฮากลับตัวนำ เห็นบ่เทียบของเก่าให้เบิ่งนี่ บ่ บ่เพิ่นของเพิ่นงวดที่แล้วเมื่อคืนนี่บ่ได้เข้าตัวเน้นเด้เข้าตัวรอง เข้าหนึ่งสองตรงๆแต่เฮาก็กลับตัวไว้นำเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักบนล่างไปกลับเด้อ เอางวดนี้คือบ่มีตัวกันบ่เขียนตัวกันให้ตัวนี้ ตัวกันเพิ่นบ่เข้าจักงวดเฮา ถ้าพี่น้องมัก หาสี่หกสี่ก็จัดเอาเพิ่นบ่ให้มา เพราะว่าตัวกันบ่เข้าจักเที่ยมีแต่เข้าแต่ตด ชุดเต็ม แคปหน้าจอตามนี้ครับผมขั้นมากก็จังจัดบ่มากก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ขอบุญขอบคุณคนฟังโขงหลายๆเอามันๆกันพี่น้องมื้ออื่นนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม